สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นคิวของชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงของหมออ้อ LaMosi Angel Tarot ค่ะคลิปนี้นะ เป็นดวงการงานการเงินความรักประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีพฤษภค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ หรือคนที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ การยึดหลักแบ่งวันที่ก็แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยค่ะ บางคนบางท่านจะใช้หลักโหราศาสตร์ตะวันตกก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีปัญหาใดๆนะ หมออ้อจะเป็นตัวแทนค่ะในการเลือกไพ่สิบใบให้กับคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านเลย เรื่องการงานการเงินความรักของคุณใน เดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบแล้วนะคะสิบใบชาวราศีพฤษภเรามาดูกันก่อนเลยไพ่ใบแรกของคุณตัวตนของท่านอารมณ์ของท่านในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ตัวตนของท่านใบแรกเป็น The Emperor ว้าว Nine of Cups อัศวินถือถ้วย Nine of Cups เก้าถ้วยค่ะ The Death Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ The Lovers Nine of Swords Seven of Cups เจ็ดถ้วยนะคะ Four of Pentacles สี่เหรียญใบสรุปนะคะ The Hermit ค่ะ เรามาดูตัวตนของท่านนะไพ่ใบแรกเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภนะ ในเดือนนี้พฤษภาคมท่านได้ The Emperor The Emperor ไพ่ The Emperor ในความหมายนะคะก็บ่งบอกอยู่แล้วนะว่าเป็นตัวแทนของไพ่ราศีเมษค่ะ แต่ในในณที่นี้นะคะเราจะกล่าวถึง ความรู้สึกอารมณ์ของชาวราศีพฤษภค่ะ มองได้ว่าบางคนบางท่านนะคะกำลังคิดนึกถึงคำนึงหาหรือ มีเรื่องราวของการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างแดน หรือจะมีการเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะ ในอารมณ์ความรู้สึกของไพ่เดือนนี้นะ ท่านมีความมั่นใจค่ะ เป็นผู้ใหญ่มีความมั่นใจปีนี้อายุเท่าไหร่ก็มีความเป็นผู้ใหญ่และโตขึ้นมากๆเลยนะคะ มีความรับผิดชอบในตัวในตนของตัวเอง มีความมั่นใจนะ แต่แอบมีความ แอบมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็อาจแต่ใจตัวเองบ้างนะคะ คนเป็นคู่ก็ต้องต้องทำความเข้าใจกับชาว ราศีพฤษภด้วยนะ ในช่วงราวเรื่องราวของอารมณ์ของไพ่นะคะ หรือในอีกในหนึ่งก็มีการติดต่อสื่อสารหรือคุณอาจจะมีเรื่องของการคบค้าสมาคมอะไรบางอย่าง ในเรื่องของงานด้วยเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของการเงินด้วยเอาละค่ะ เรามาดูในเรื่องราวของการงานก่อนเลยนะคะ การงานช่วงนี้นะของชาวราศีพฤษภค่ะ ค่อนข้างก่อนหน้านี้นะ ท่านก็อาจจะมีการนำเงินนะไปใช้ในการประกอบอาชีพทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะ คิดว่า จะไปลงทุนโรงแรมต่างๆ บางคนได้เงินมาจากการทำงาน การทำงานค่อนข้างจะเป็นไปได้สวยนะคะ ถ้าบางคนบางท่านมีการทำงานเกี่ยวกับการ พบปะสังสรรค์ผู้คนนะคะ การงาน entertainment หรือการที่ร้านอาหารหรือเครื่องดื่มหรือขนมนมเนยหรือเป็นร้านค้าทั่วไปเนี่ยเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะ ลงทุนลงแรงไปกับตรงนี้เนี่ยได้ผลกำไรเกิดขึ้นค่ะ เล็กๆน้อยๆก็ได้ขึ้นมาอาจจะไม่ได้ค่อนข้างจะไม่ฟุ้งเฟ้อเท่าไหร่นะ เพราะช่วงนี้ด้วยสภาวะเศรษฐกิจอาจจะเงียบซบเซาไปบ้าง แต่ว่าการทำงานทำเงินตรงนี้ของท่านนะคะ มันก็ good idea ทีเดียวค่ะที่ท่านจะริเริ่มอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานนะคะ ถือว่าไปได้ด้วยดีด้วยสุได้สวยทีเดียวนะ บางคนบางท่านนะ อาจจะได้ไปเรื่องของ งานมงคลก็ได้ อาจจะไปจัดงานแต่งงานบางคนมีความไอเดียดีๆนะคะ สร้างสรรค์เรื่องเกี่ยวกับงานมงคล งานแต่งงาน แล้วท่านก็หยิบจับตรงนี้มาเป็นงานของท่านได้นะ ค่อนข้างจะเห็นผลดีค่ะนะ ให้ระมัดระวังก็ ไปทำงานนะ ตั้งอกตั้งใจทำงานด้วยนะคะ ไปทำงานนะ ไม่ได้ไปเที่ยวไปกินไปดื่มนะคะนะ ถือว่า enjoy ในการทำงานแล้วกันนะคะ เดือนนี้นะชาวราศีพฤษภ happy มีความสุขกับการทำงาน โอเค สถานะการทำงานใช้ได้ทีเดียวค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ ในเรื่องของการเงินบางคนบางท่านนะ อาจจะมีการ support อะไรจากครอบครัวด้วยนะคะ มีคนรักครอบครัวหรือ อาจจะเป็นได้รับเงินจากเจ้านายนะคะ เจ้านายดูแลดี เจ้านายให้ โอ ที อะไรอย่างนี้นะ มีความโชคดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจากการที่พบปะหรือคบค้าสมาคมกับชาวต่างชาตินะ เหมือนมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครอง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรประทานโชคบางคนบางท่านก็ได้โชคจากเรื่องของความฝันหรือถูกหวยกันมาแล้วก็ได้นะคะ ชาวราศีพฤษภหรือ ก็อาจจะเป็นต้นเดือนพฤษภานี้ละค่ะ อาจจะถูกหวยก็ได้นะ เหมือนกับ มีอะไรดลใจหรือความฝันของท่าน เทพประทานมาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้นะ ความโชคดีกำลังเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินของท่านนะคะ ให้ระวังจับจ่ายใช้สอยด้วยนะ ก็ก่อนหน้านี้อาจจะใช้จ่ายมากไปหน่อยนะ กับการเดินทางการกินการเที่ยวการดื่มการไปสังสรรค์ไปเที่ยวฮอลิเดย์ช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะของ สงกรานต์ค่ะ ก็เอาละค่ะ เริ่มต้นใหม่นะ ตังหมดแล้วก็ตังหมดแล้วหมดไปก็หาใหม่ได้นะคะนะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ มาดูในเรื่องความรักของคนโสดกันก่อนเลยค่ะ ชาวโสดนะ ชาวโสดให้ระมัดระวังค่ะ เรื่องมีปัญหานะ อาจจะไปข้องเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้วนะ ให้ระมัดระวังนะ ชาวโสดนะ หยุดถอยออกมาค่ะ ไม่มีประโยชน์เลยนะ เดี๋ยวคนเดี๋ยวแฟนเขามาว่าเอานะ ไม่ทั้งคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็แล้วแต่นะ ให้ระมัดระวังค่ะ เจอใครใครเข้ามาเจ้าชู้ใส่ให้ระวังด้วย อาจจะเป็นแฟนของเขาเดี๋ยวมีปัญหาทะเลาะ เบาะแหวงกันนะคะ แย่ง รบราฆ่าฟันแย่งชิงศึกชิงนางศึกชิงผู้นะคะ ระมัดระวังอย่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ third party เลยนะคะ ให้ระวังนะ บางคนบางท่านในอดีตของคนโสดนี่ค่ะ ยังคิดถึงเรื่องราวในอดีตเรื่องของความเศร้า อาจจะอยากเก็บตัวอยู่คนเดียว อาจจะลังเลค่ะ อาจจะไม่มั่นใจ ไม่เคยคิดเปิดใจให้ใครเลยก็ได้นะ เฉพาะบางคนบางท่านไม่เปิดใจให้ใครเลยก็ได้ เพราะเรื่องราวอดีตความรักของท่านมันดราม่าและก็มันค่อนข้างจะทำร้ายความรู้สึกท่าน ท่านก็ยังไม่เปิดใจต่อใครก็เป็นได้นะคะ บางคนบางท่านชาวราศีพฤษภค่ะ มาดูในเรื่องของคนมีคู่คนมีความสัมพันธ์นะคะ ก็คงจะสวยจะหล่อนะ มองดูแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ทีเดียวนะ ก็จริงๆแล้วก็มีครอบครัวแล้วนะคะ อย่างว่าเนาะคนมีสถานะก็คือคนมีครอบครัวแล้วนั่นเอง มีแฟนแล้วนั่นเอง แต่มีตัวเลือกเข้ามาค่ะ ระวังระมัดระวังด้วยนะ อย่าเจ้าชู้นะจ๊ะ มีใครเข้ามาจีบก็ขอให้ระมัดระวังด้วย มีใครเข้ามาเล่นด้วยก็ขอให้พิจารณาค่ะ เขาเข้ามาในเรื่องของงานหรือเปล่า เรื่องของเงินหวังอะไรจากเราไหมนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นคุยกันแล้วบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ายังไม่มีเรื่องของมือที่สองมือที่สามเข้ามา ให้ระมัดระวังนะคะ อย่าเผลอใจค่ะ คนที่มีคู่มีสถานะมีแฟนแล้วนะคะ ดูดีๆค่ะ ใครเข้ามาแต่เราก็คงจะฉลาดพอสมควรนะ เราเป็นผู้ใหญ่พอสมควร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองท่านรู้แล้วว่าคุณมีวิจารณญาณในการ ดูคนและรู้ว่าใครเข้ามายังไงกับชีวิตคุณให้ระมัดระวังค่ะจะได้ไม่มีปัญหากันนะ สำหรับคนที่มี ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะก็ขอให้แฮปปี้มีความสุขกับสถานะของตัวเองต่อไปนะเหมือนกับมีตัวเลือกเข้ามาตอนนี้เลยนะจ๊ะชาวราศีพฤษภนะในเดือนพฤษภามีตัวเลือกเข้ามาแล้วก็ชิลดีค่ะกำลังเลือกอยู่เลยนะว่าตัวเองเนี่ยก็มีอยู่แล้วหนึ่งคนสองคนนะคะกำลังคบกำลังคุยกันอยู่บางคนบางท่านยังไม่เปิดเผยสถานะหรือบางคนบางท่านโชคดีค่ะ มีการไปบ้านไปเยี่ยมบ้านพ่อบ้านแม่ของฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายเรียบร้อยแล้วท่านก็ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดีแต่ว่าตัวตนของท่านเองนั้นยังไม่แน่ใจยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเนื่องจากว่ายังมีอยู่ในสต็อกอีกเหลือเฟือเลยค่ะนะพยายามเลือกเฟ้นหาคนที่ใช่ที่สุดนั่นคือไอเดียของคุณค่ะชาวราศีพฤษภสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนค่ะนะเอาละค่ะไพ่ใบสรุปค่ะ The Hierophant The Hierophant เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งค่ะนะสรุปของชาวราศีพฤษภการงานการเงินความรักนะคะทั้งสามเรื่องนะเป็นไพ่ใบสรุป Hierophant อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องการเงินก็นะถือว่าโอเคคุณคุณประคับประคองไปได้คุณมีสติพอที่จะพิจารณาการเงินว่าสมควรใช้จ่ายอย่างไรเรื่องการงานก็เช่นกันค่ะเพราะไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะทำอะไรนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองนะคะแม้กระทั่งตัวคุณเองก็รู้ว่าสมควรพิจารณาอย่างไรท่านเป็นคนมีเหตุมีผลเป็นผู้ใหญ่ในตัวในตนเป็นผู้นำที่ดี ของ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักบริหารได้ลงตัวค่ะขอให้โชคดีค่ะชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะเอาละค่ะอย่างไรก็แล้วแต่นะเรื่องราวในไพ่เป็นเรื่องราวของการดูดวงโดยรวมค่ะ General Reading นะคะ ไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะคะท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ขอให้ชมอย่างมีสติใช้วิจารณญาณชมด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินถ้าชอบกดไลค์ไม่ชอบกดผ่านอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้หมออ้อด้วยนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านและเคมีตรงกันกับหมออ้อและถือว่าเป็นโชคดีที่เราได้มาเจอคลิปนี้และอ่านไพ่ร่วมกันค่ะชาวราศีพฤษภขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ